ครับอ่าก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับเนาะอันนี้ ก็พี่อยู่กับน้องอะไรครับน้องข้าวเนาะอ่าน้องข้าวนะครับน้องข้าวนี่ก็แสดงความยินดีก่อนเลยนะฮะน้องข้าวเขาผ่านแล้วนะฮะ
ค่ะ
การสอบสรวขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นรอบอะไรนะข้าวเราผ่านรอบอะไรนะ
อ่า สอบมากี่ครั้งใช่ไหมคะพี่ตูน
อ่าอันนี้เป็น
ผ่านรอบที่สาม
อ่าสอบสามรอบนะครับเนาะรอบล่าสุดที่เขาผ่านมาก็คือเป็นรอบอ่าเดือน เดือนกรกฎาคมใช่ไหมฮะ
เดือนตุลาคมค่ะพี่ตูน
เฮ้ยเดือนตุลา
<chuckles>
เออใช่เดือนตุลาคมนะครับพี่เมานะครับโทษทีนะฮะน้องๆเป็นเดือนตุลาคมปีสองศูนย์สองห้านะครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะรอบล่าสุด
แล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นก่อนรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายจริงๆคือจะเป็นมกราสองศูนย์สองหกเนาะอันนี้ก็คือโชคดีมากเลยนะครับเนาะที่ไม่ต้องไปลุ้นรอบสุดท้ายนะครับเนาะแสดงความยินดีด้วยนะอันนี้เป็นครั้งที่สามของน้องต้น
ใช่ค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
ข้าวนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ย
ค่ะ <coughs>
พี่พี่รู้สึกเกรงใจน้องข้าวมากเลยคือน้องข้าวเขาตอนเนี้ยเขาอ่านเตรียมสอบ step สองอยู่เนาะ เอ่อแต่พี่อยาก
อืม
ให้น้องข้าวเขามาคุยนะแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆทุกคนนะฮะโดยเฉพาะน้องที่ฟิลิปปินส์นะครับว่าเขาเตรียมตัวยังไงเขาถึงผ่านในรอบนี้เนาะมันต่างจากรอบที่แล้วยังไงน้องข้าวเขาใจดีมากเลยนะครับนะที่สละเวลาตรงนี้มานะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลามากน้องข้าวแนะนำตัวเองสั้นๆก่อนว่าแบบเรียนที่ไหนยังไงแล้วก็อ่าเออแล้วแล้วก็ปกติเรียนที่มอเนี่ยเกรดประมาณเท่าไหร่ก็ได้ฮะเขาจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่อข้าวทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อข้าวค่ะ ก็จบที่ Beacon นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนที่ไปเรียนน่ะ เอ่อ เราอะต้องไปเรียนที่นู่นทั้งหมด สี่ ปีใช่ไหม เอ่อ ไอ้ตอนที่ไปเรียนน่ะ คือ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเด็กต่างประเทศอะ เราจะไม่ได้แข็งเท่าเด็กในประเทศไทยอะค่ะ ฉะนั้นแบบ คือถ้าเป็นบทเรียนของตัวเองอะ ถ ถ้าตอนนั้นเริ่ม เริ่มต้นได้อะนะคะ แบบรู้จัก ตอนนั้นยังไม่รู้จักที่ติวของพี่ตูนเลยค่ะ
เฮ้ยเอาเอางี้เอางี้ก่อนข้าว
ก็
พี่อันนี้พี่บอกน้องทุกคนก่อนนะคือคือที่พี่เรียกน้องข้าวมาคุยเนี่ยพี่อยากให้เขาดูเกรงไปนิดนึงเนาะพี่เข้าใจว่าอาจจะอาจจะตื่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ในความเป็นจริงนะครับน้องพี่ไม่ได้มีเจตนาจะแบบพี่ไม่ชอบที่แบบ
ค่ะ ๆ <chuckles> ค่ะ
อ่าการเอา เด็กมา present เพื่อที่จะโปรโมทคอร์สตัวเองอ่ะพี่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้นนะครับแต่พี่เรียกแต่พี่ก็อยากเรียกน้องมาคุยเพราะว่าพี่เชื่อว่าไม่ว่าน้องจะเรียนหรือไม่เรียนกับพี่เนี่ยมันก็มีประโยชน์
<coughs> ค่ะ อืม
ถ้าน้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับพี่อยากให้เราเล่าเล่าถึงความเป็นจริงว่าเอออันเนี้ยน้องข้าวเล่าปกติเนี่ยเกรดเท่าไหร่นะฮะเรียนเรียนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นไง
ใช่ ค่ะ
เรียนที่มหาลัยชื่ออะไรนะ
เกรด <sighs>
อ่า
Beacon ค่ะ Beacon
อ่าบีคอนอ่าโอเคเกรดปกติเป็นเท่าไหร่ฮะ
เกรดมันจะไม่ได้ตัด
บอกได้ไหมคร่าวๆคือป
ได้ได้ค่ะเกรดเกรดมันจะไม่ได้ตัดเหมือน
พี่พี่อยากรู้ว่า
เหมือนประเทศไทย
โอเคเอางี้ เอาง่าย ๆ เลยอะ ปกติเราเป็นเด็กที่เรียนดีไหม หรือว่าเป็นเด็กที่สอบ โอ้โฮตก
เป็นเด็กที่ <chuckles> ไม่ตก
ไม่ตก คือเฉลี่ยเปล่า ค่าเฉลี่ยหรือไง?
ใช่ค่ะ ก็ก็คือ
อ๋อ เป็นเด็กค่าเฉลี่ย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่น่าจะตัดเกรดไม่เหมือนประเทศไทยนะคะพี่ตูน
อา ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราในในมุม
เอ่อ เหมือนแบบในในรุ่นมี ร้อยยี่ ยี่สิบ คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบได้ rank ตาม ทรานสกริปต์ ก็คือได้ที่ สิบเก้า ค่ะ
โอ้ ก็เป็นเด็กค่อนข้างเรียนดีเนาะเออ
แต่ว่ามัน แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เรียนดีค่ะ หมายถึงว่าเราอยู่ที่นั่นเราต้องเอาตัวรอดใน ในทุก ๆ วันค่ะ ทุกคนจะรู้ดีเลยว่าเราไปถึงที่นั่นเราก็
โอเค
คือคนไทยก็คือน้อยมาก แล้วเราก็แบบภาษาเราก็ไม่ได้ หรืออะไรเงี้ย ซึ่งข้าวแบบพูดภาษาอังกฤษเหมือนแบบ เอ่อ เป็นคำ ๆ อะค่ะ แบบ Grammar คืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เลย แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนท้อ
อาไม่เป็นไร อาทีนี้งั้นพี่ถามน้องก่อน
ใช่
เอาประสบการณ์การสอบ เอ็น แอล เตรียมสอบที่ผ่านมาก่อน ไอ้ สอง รอบแรกเนี่ย ทำไมมันคิดว่า ท เพราะอะไรถึงไม่ผ่าน แล้วเรา ไอ้ สอง รอบที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอพี่เนี่ยเราทำอะไร
คือ
เออ จะได้เป็นบทเรียนให้กับน้อง
ไอ้สองสอง
ๆ คนอื่นด้วย
รอบแรกอะค่ะ คือเราเรียนอยู่ที่นั่น
อืม
เราก็ต้องเอาตัวรอดที่นั่นไปวัน ๆ เราต้องอ่านสไลด์ของที่นั่น ซึ่งแบบบางทีสไลด์ของที่นั่นน่ะมันไม่ตรงกับ guideline ที่ไทยอะค่ะ เออ มันไปเน้นคนละจุดกับที่เราจะต้องเอามาแบบ แบบรักษาคนไข้จริง หรือว่าสอบในประเทศไทย เออ แล้วมันทำให้เราเหมือนไม่มีความรู้อะไรอยู่ในหัวเลยอะ อะ อันนี้ อันนี้คือแบบพูดจริง ๆ เลย คือตอนนั้นน่ะก็ดูดูในกรุ๊ป
เอางี้สองสองรอบแรกเอางี้ เพื่อ เพื่อพี่ สอง รอบแรกที่เราสอบเนี่ย เราเรียนพิเศษที่อื่นไหม เอางี้ อันนี้ก่อน เรียนหรือไม่เรียน
ไม่ ไม่ได้เรียนค่ะ ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนแล้ว แล้ว material ที่เราดูเนี่ย เราดูจากอะไร ไอ้ สอง รอบแรกที่เราสอบ
ก็คือ พอดีว่ามันเหมือนมีคนที่มอเดียวกัน เขาก็ดูแบบคลิปฟรีในกลุ่ม เอ็น แอล อะค่ะ เราก็ไปดูแบบเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้เก็ต เหมือนเราก็แบบพยายามดูของหลายสถาบันที่ทำสรุปไว้อะค่ะ แล้วเขาก็จะลงในกรุ๊ปใหญ่
อาๆ
มันจะมีแบบกรุ๊ป เอ็น แอล หนึ่ง ที่แบบมี ห้าพัน คนในประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะลงสรุปอะไรให้
อา
แต่ทีเนี้ยเนื่องจากเราอะพื้นฐานก็ไม่แน่น แล้วเราก็แบบ คือเราอ่านหนังสือไม่เป็นอะค่ะ อันนี้ต้องต้อง
อืม
ต้องยอมรับ ก็คือเหมือนเป็นคน เอ่อ อ่านจะทำ แพลน ของตัวเองเลย พอทำ แพลน แล้วมันจบ แต่มันไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ เหมือนสมมุติว่าถูกถามอะจะตอบไม่ได้ เออ ทั้งที่เรา เฮ้ย เราอ่านจบแล้ว เราก็ ทำไมเราอ่านจบแล้ว แล้วเรา
อันเนี้ย
ทำไม่ได้วะ เราไม่เข้าใจมัน แล้วก็
อันเนี้ย นี่คือคีย์เวิร์ดเลยเนาะ
เอ่อบท
อ่านหนังสือไม่เป็นเนาะ
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบ
เออ
เออ มันจะมีบางคนน่ะที่แบบว่า เฮ้ย จำข้อสอบแค่รอบ สิ สอง รอบสุดท้ายไว้สิ อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนข้าวอะเคย เคยฟัง <chuckles> ตรงเนี้ยไปแล้ว เราเคยทำตามค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การที่เรามาจำข้อสอบแบบ
อืม
สอง รอบสุดท้ายไปสอบ เพราะว่า อ่า รอบนี้มันถามยาที่รักษา อย่างเงี้ยค่ะ รอบถัดไปมันถามว่า เฮ้ย พยาธิตัวนี้คือตัวอะไร เหมือน Strongyloides ที่มันออกทุกปีอะ
โอเค
ซึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบจำได้เลย ถ้าเราไม่ได้รู้ทุกอย่างที่ ที่แบบอยู่ในเนื้อหานั้นน่ะ เราก็พลาดได้ค่ะ
อะ แต่เดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังเนาะ
อืม
วิธี สิ่งที่น้องข้าวเขาพูดเนี่ย อ่า แล้ววิธีที่เขาทำแล้วมันไม่ work นะครับ คือ หนึ่ง คือน้องเขาบอกว่าเขาไปดู material ฟรี ซึ่งมันไม่ work เพราะว่ามันความรู้พื้นฐานเดิมอะ เขาบอกว่ามันไม่ดีเนาะในหลาย ๆ อย่าง แล้วเวลาไปดูมันอาจจะได้แบบบางส่วนอะ เข้าใจมาเป็นส่วน ๆ ส่วน ๆ ไปอะ แล้วมันก็กลายเป็นว่าไม่ค่อย work เท่าไรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขายังเห็นปัญหาของตัวเองในเรื่องวิธีอ่านหนังสือ ใช่ไหม ที่อ่านแล้วจำไม่ค่อย ที่อ่านแล้วเหมือนอ่านไปก็งั้น ๆ อะจำไม่ค่อยได้
อ่านเก็บรอบ
เออโอ้
ใช่
การแบบอ่านให้รู้สึกว่าอ่าน
จบแต่มันไม่ได้อะไรเลย
ให้รู้สึกว่าอ่านอะเนาะ
<chuckles>
โอเค
ใช่ค่ะ
โอ้ เนาะ เดี๋ยวน้องต้นข้าวเขาจะไอนิดหนึ่งนะทุกคน ก็
<chuckles>
ให้ ทุกคนให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับ
เพิ่งหายป่วย <chuckles>
เพราะว่าน้อง เพราะว่าต้องบอกว่าน้องเขาเนี่ย อ่า เพิ่งหายป่วยเนาะ อ่าพี่ก็ค่อย
<chuckles>
ๆ เนาะ น้องต้นข้าวไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เอางี้ก่อน อะ เข้าใจปัญหาระดับหนึ่งแล้ว
<coughs>
มีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาหลักอีกไหม ที่คิดว่ามีปัญหา เป็นปัญหาเยอะเลยอะ กับตอนแรกอะ รอบแรก รอบ หนึ่ง รอบ สอง ที่เราเตรียมตัว
เออ เหมือนพอพื้นฐานเราไม่แน่น แล้วเราไปเรียนแบบให้รอดไปวัน ๆ หนึ่งที่นู่นค่ะ เหมือนแบบ เออ แบบ เออ ฉันขอแค่รอดที่นู่น อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้บางทีแทนที่เราแบบจะเลือก คือ คืออย่างที่บอกอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คือน่าจะเรียนอะไรเพิ่มสักหน่อย แล้วเอาไปบวกกับเนื้อหาที่เราต้องเรียนที่นู่นอะ มันน่าจะได้ความรู้อะไรที่มันมากกว่าเนี้ยเพราะตอนนี้เราจบแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไปเสริมตรงนั้นไม่ทันแล้ว เราก็ต้องมาเรียนรู้หน้างานจริงเอา อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แต่ถ้าสมมุติแบบน้อง
อา
ๆ ที่ยังเรียนอยู่อะค่ะ แนะนำแบบว่า เอ่อ ให้ ให้ ให้เราเสริมแบบเรียนในประเทศไทยที่อันไหนก็ได้ที่ ที่เราโอเคอะค่ะ เสริมไปกับ
อืม
กับที่ ที่เรียนที่มออะ อา ประมาณนั้น อย่างน้อยมันก็ยังแบบได้
คืออันนี้ก็ อืม
ได้ ได้เก็ตแบบบางส่วนที่ ที่มันต้องใช้จริง ๆ แล้วมันจะสะสมมาเรื่อย ๆ อะให้อ่านเก็บเรื่อย
อืม
ๆ อะค่ะ
คืออันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่จะแนะนำน้อง
<chuckles>
ๆ ที่เรียนต่างประเทศเนาะ ไม่ว่าฟิลิปปินส์หรือที่ไหนก็ตามเนี่ย หนึ่ง น้องอยู่ต่างประเทศ แล้วน้องมีความไม่มั่นใจอยู่แล้วอะ แล้วน้องจะ
ใช่
มาเป็นหมอที่ไทยอะ การที่น้องได้มีอาจารย์ที่ไทยสักคนหนึ่งเขาสอนจริง
<coughs>
ๆ จัง ๆ อะ เออ มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะนะ และคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอน ถ้าเขาตั้ง ยิ่งถ้าเขาตั้งใจสอนด้วยนะครับ ก็พี่ว่านะ คือเราเป็นหมออะ อ่า เรา เราลงทุนกับการศึกษาเนี่ยมันไม่เสียหายหรอก มีประโยชน์ทั้งเราและคนไข้ในระยะยาวเนาะ เออ อันนี้น้องเขาก็ย้ำประเด็นนี้ว่ามันสำคัญนะครับ
ใช่
อะ ทีนี้
<chuckles>
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องคอร์สพี่หน่อยว่า เอ๊ะ มาเรียนกับพี่ แล้วมาเจอคอร์สพี่ได้ไง แล้วพอมาเรียนปุ๊บ อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เออ เรา มันช่วยเรายังไงบ้างครับ?
ก็ คือตอนแรกก็ไม่ได้ตัดสินใจเรียนอะ แต่ว่าเหมือนมีเพื่อนสนิทอะค่ะ เขาเรียนคอร์สเดียวของพี่ตูน แล้วเขาก็ได้คะแนนสูงมากเลย แล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นปีสุดท้ายที่เราแบบฝึกงานกันหนักมาก อ๋อ จะบอกอีกประเด็นหนึ่งว่า ถ้าไม่พร้อมอะอย่าบินกลับมาสอบค่ะ เพราะว่า
อา
เหมือนแบบบทเรียนของตัวเอง
เปลืองเงินโดยใช่เหตุ
เปลืองเงินมากแบบเหมือนแบบ เฮ้ย ไปกลับก็ประมาณแบบค่าตั๋วก็แพง แล้วก็แบบ เฮ้ย แบบ ห้า วันแล้วต้องรีบกลับไปชดเวร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหนื่อยมากไอ้
อาน้องทุกคนฟังดี ๆ นะพวกน้องต่างประเทศนะ
ไอ้ ไอ้สองรอบแรก ใช่ ไอ้ สอง รอบแรกคือแบบไปตอนที่มันติดสอบ หรือแบบตอนฝึกงานอยู่อะค่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร คือถ้าเราไม่พร้อมอะ อย่า อย่ามาเลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้ว แต่ถ้าบางคนอยากลองข้อสอบมันก็แล้วแต่ แต่ว่าเนี่ย เนี่ยลองแล้วมัน มันไม่ผ่าน
คือ
ทั้งที่แบบ
คือถ้าใครอยากลองข้อสอบ ก็เอาข้อสอบเก่ามานั่งทำครับที่บ้านเนาะ
<coughs>
ไม่ต้องบินก็ได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อาโอเค
แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบเฉลย หรืออะไรอย่างเงี้ย ใน group อะค่ะ บางทีอะ เฮ้ย เราไปดูหลายสถาบันมาก เคยดูแบบคืนหมาหอน อะไรเงี้ย ที่เขาสรุป ๆ กัน อะไรเงี้ยค่ะ ที่แจกฟรี อะไรเงี้ย แล้วมันจะสับสนกับ เราต้องยึดสัก สัก เอ่อ สถาบันหนึ่ง หรือว่ายึดสักที่หนึ่งอะค่ะ ที่ ร ที่เราอ่านแล้วเก็ตมันอะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราแบบสุ่ม random ไปแบบ เฮ้ย หลายสถาบันฉันแบบคืนหมาหอนฉันต้องตี ห้า ฉันนอน อะไรเงี้ย แล้วไปสอบ อันนั้นก็เคยทำตัวแบบนั้นเหมือนกัน แล้วพี่ตูนก็ดุว่าแบบ
ครับ
เฮ้ย มันต้องไปนอนเว้ยต้องนอน
อ๋อพี่ดุเลย
ถ้า ใช่ <chuckles> ที่พี่ตูนเคยบอกว่า
อา โอเคทีนี้
ต้องนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาทวนเอา
ครับเอางี้ก่อน
<chuckles>
อะ ต่อไปนะ คือ คือต้อง ต้องบอกน้องตามตรงนะ คือ คือคอร์สพี่อะ พี่ตั้งใจทำคอร์สมากอะเนาะ พี่ทำมาหลายปีแล้วนะ แต่ทีนี้คือพี่
<coughs>
พี่ก็ให้น้องข้าวเนี่ยเขามาแชร์นะครับเนาะ โดยวัตถุประสงค์พี่อยาก พี่ เราคุยกับ พี่คุยกับข้าวแล้วว่า อยากให้พูดตามความเป็นจริง ไม่ต้องมาโพรโมต
ค่ะ
พี่อะไรก็ได้ แต่ว่าคือเขาก็ค่อนข้างจะชอบคอร์สพี่จริง ๆ อะนะ ก็มีอะไร อะ ข้าวลอง ลอง ลองสมมุติว่าเนี่ยพี่
<coughs>
พี่ไม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วเป็นรุ่นน้องที่ฟิลิปปินส์ หรือเป็นรุ่นน้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ข้าวจะแนะนำยังไงดี เอาเป็นเรื่อง เรื่อง ข อ่า เรื่องการเรียนโดยรวมเนี่ยแนะนำไปแล้วเนาะ เรื่องการเรียนโดยรวมเราแนะนำว่า
<coughs>
หนึ่ง อะไร เราควรลงเรียนนะ อย่าคิดว่าจะเรียนเอง อะไรอย่างเงี้ย เราควรจะอ่า
ค่ะ
เราไม่ควรบินมาสอบ ถ้าเกิดเราไม่พร้อม อา แต่ถ้าในแง่คอร์สพี่เนี่ยจากประสบการณ์ที่แบบ <tsk> เพื่อนสนิทเราก็เรียน เฮ้ย แล้วทำไมตอนก่อนเพื่อนเคยพูดไหม ทำไมเราไม่ลง แล้วก็ อ่า ทำ แล้วก็เราอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับรุ่นน้องที่ฟิลิปปินส์หลังจากที่เรียนคอร์สพี่ อืม
ก็
คิดว่าจะเหมาะกับใครยังไงอะฮะ
เอ่อ <coughs> ก็ คือแบบบางคนเขาก็อาจจะแบบเก่งมาก ๆ เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่แบบสำหรับข้าวมันไม่ใช่ คือภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ แบบพูดได้เป็นคำ ๆ หรือแบบอ่านได้เป็น keyword อะไรอย่างเงี้ย แต่พอ พอมาเรียนอันที่มัน match กับตัวเองอะคือข้าวเริ่มจากฟังเทปของพี่ตูนอะค่ะ ทุกเทปอะที่มันเป็นแบบ สมมติ part organ ที่ข้าวอ่านไม่ทันน่าจะแบบเหมือนมาสมัครพี่ตูนอีกประมาณเดือนครึ่งเองอะ มันเหลือเวลาน้อยมากเลย เออแล้วเราจะเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นซึ่งในหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นน่ะมันอาจจะอ่านจริงๆได้แค่ห้าถึงหกชั่วโมงเพราะเราพักกินข้าวนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบอ่านที่ร้านกาแฟแต่ว่า เออแต่ก่อนอะจะฟังเพลงแทนค่ะแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะมันเครียดมากเพราะว่ามันจะรอบสุดท้ายแล้วก็เลยฟังเสียงพี่ตูนอะแทน ก็คือหูก็คือฟังเสียงของพี่ตูนแล้วก็เหมือนมันไม่ทันแล้วใช่ไหมเราก็ไปดู part ที่มันเป็นข้อสอบของพี่ตูนเลยค่ะแยกไปแต่ละออร์แกนเลยคือเราเก็บออร์แกนก่อนนี่มันคือจุดที่สำคัญมากแต่ว่าตัวข้าวก็คือทิ้ง ทิ้ง pharma กับทิ้ง biochem ใช่แล้วก็ คิว ซี อะทิ้งเพราะว่ามันเป็น part ที่เก็บได้ง่ายซึ่งมันเหมือนข้อสอบเดิมเลยอะค่ะอันนี้คือข้าวก็คือแบบไม่ได้ทำความเข้าใจมันมากแต่ว่าถ้ามีเวลาควรทำความเข้าใจก็ได้ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค มันก็ทำมันก็มาช่วยให้เราผ่านไปได้นะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่แบบเคยแบบเหมือนเถียงกับพี่ตูนว่าข้าวไม่ได้คือไอตอนทำ test อะค่ะพี่ตูนจะมี test ให้ทำสี่รอบใช่ไหมคะ เราจะรู้เลยว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
เพราะว่า
คือ test เนี่ยมันเป็น
ถ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายน้องคนอื่นก่อนคือคือ
มันสำคัญมาก
test เนี่ยมันเป็นคล้าย ๆ กับสอบ ข้อสอบเสมือนจริง ร้อยห้าสิบ ข้อ ให้น้องเข้ามาทำจับเวลาเหมือนกับน้องเขาสอบ
ใช่
เอ็น แอล จริง ๆ อะเนาะ อา โอเค แล้วเป็นไงครับซึ่งให้ทำทั้ง
ใช่
สี่ รอบนะ ก่อนสอบจริงอะ เออ แล้วเป็นไงบ้าง?
ใช่แล้วแล้วเหมือนข้าวมาในในแบบมันเหลือแค่สองรอบสุดท้ายแล้วมันมันเดือนครึ่งอ่ะพี่ตูพี่ตูนเปิดไปแล้วสี่ใช่ไหมแต่ข้าวเพิ่งมาสมัครแล้วก็เหลือสองรอบสุดท้ายข้าวก็เลยแบบลองทำเองมันก็ได้เท่ากันสองรอบเลยคือพี่ตูนบอกว่าต้องต้องผ่านหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเหมือนข้าวพูดกับพี่ตูนว่า ข้าวแบบ เออข้าวจะเอาแค่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเดี๋ยวแบบจะเล่าอีก step หนึ่งอะที่ไป elective แล้วมันเจออะไรบ้างเพราะว่าตอนนั้นมันคิดว่า
อืม
ก็ฉันจะเรียนแค่ผ่านไง ฉันไม่ได้จะเรียนเอา top หรือแบบเอาสองร้อยกว่าคะแนนเหมือนคนอื่นหรืออะไรเงี้ย
อา อันเนี้ยมันอยู่แบบ
อันนี้คือ
ไอ้สิ่งเนี้ยมันอยู่ในใจของน้อง
จุดที่ไม่ดี
น้องหลาย ๆ คนน่ะแหละที่เรียน เออ กูอยากแค่แบบได้ใบอะ พูดตามตรงอะนะ เออ จบเป็นหมอค่อยว่ากัน
ใช่
หรืออะไรก็ตามอะ เดี๋ยวมันก็คงมีทางไปมั้ง
<coughs>
ก็เรียนเอาแค่ผ่านอะ เออ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวพี่เขาจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า
<coughs>
ทำไมเขาถึงคิดว่าไอ้ทำแบบเนี้ยมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดี นะครับ
ใช่
โอเค อา ต่อไป
แล้วทีนี้มันแบบถ้าแพทยสภาแบบสอบแต่ละครั้งก็ประมาณห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ safe safe ใช่ไหมคะตอนที่ทำ test ของพี่ตูนนะได้ประมาณห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งพี่ตูนบอกว่าเฮ้ยเราต้องประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์เราถึงจะแบบ
อืม
โอเคหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ตูนคือไม่ได้แบบเน้นว่าแบบ มันจะต้องแค่สอบผ่านหรืออะไรเงี้ยพี่ตูนอยากให้เอาไอ้สิ่งที่พี่ตูนสอนอะไปไปใช้ในชีวิตจริงเงี้ยข้าวก็ยังแบบมองไม่เห็นแบบไม่เห็นว่าเฮ้ยกูต้องการแค่ผ่านไงฉันไม่ได้ต้องการที่จะอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอมัน ประกาศผลมาแล้วเราอะไป ไปได้ไป elective ในโรงพยาบาลเอกชเอกชนแล้วก็รัฐอะค่ะอย่างละแค่อาทิตย์เองเออมันก็เลยได้เห็นภาพชัดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีความรู้ตรงเนี้ยใช่ค่ะมันก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยน mindset เลยเนาะ
mindset ว่าเออถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้อะตอนที่เราไปเรียนที่นั่นตั้งแต่ปีแรกเราจะเรียนเสริมไปเลยอะเพราะว่าพอตอนที่เราเป็นหมอจริงๆแล้วต้องรักษาคนไม่มันไม่มี choice ให้เลือกนะคะ มันไม่ได้มี choice ให้เลือกห้า
คือ
choice เหมือนการสอบ N L แต่มันคือเราเหมือนต้องแบบมีความรู้อะไม่ใช่แบบเหมือนตัวเราเองที่อึ้งแล้วก็ซักประวัติไม่ได้ประมาณเนี้ย
คืออย่างงี้นะ คือน้องหลายคนน่ะจะชอบคิดว่าแบบ เดี๋ยวค่อยก็ได้ เออ ก็รุ่นพี่ก็ผ่านมาได้ แต่ แต่พี่จะบอกให้นะ อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ต้องการจะบอก รุ่นพี่เขาไม่ได้มานั่งพูดจริง ๆ นะเว้ยว่าเขาเจออะไรบ้าง กว่าเขาจะผ่านไปได้ เช่น มี มีคนไข้กี่คนที่เขาแบบให้การรักษาที่มันไม่เหมาะสม หรือเขาต้องโดนแบบอาจงอาจารย์ คนรอบตัวกี่คนที่แบบมองด้วยสายตาที่แบบ เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
ใช่ อันเนี้ยก็แบบเพิ่งมาเข้าใจในสิ่งที่พี่ตูน
เออ เออ มันมีเรื่องอย่างงี้มันมีเรื่องอย่างงี้เยอะมาก
พยายามที่จะไป
คือน้อง
<coughs>
แล้วมันเจ็บ แล้วมันหลายครั้งมันเจ็บปวดมาก แล้วบางทีมันถึงขั้นที่แบบ เออ ไม่เป็นหมอแล้วก็ได้ มันยังถึงอย่างนั้นเลย
<coughs>
จริง ๆ เพราะฉะนั้นการตั้งใจเรียนเนี่ยมันสำคัญ น้องหลายคนคิดว่า เออ รุ่นพี่ผ่านมาได้ เดี๋ยวเราก็ผ่านได้ อ้าว แล้วรู้ได้ไงว่าเขาผ่านยังไง รู้ไหม ไม่มีคนมาเล่า นี่เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาสเนี่ย พี่จะเอารุ่นพี่ตัวจริง จริง ๆ เลยที่เขาเป็นหมอจบจากฟิลิปปินส์ แล้วเขาทำงานที่ไทยเนี่ย เอามาเล่าให้ฟังเลยว่าเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้าง กว่าเขาจะทำได้ แล้วมันดีไม่ดี ถ้าย้อนเวลาเขาจะทำยังไง ไม่มีคนมาบอกครับน้อง เนาะ โอ้โฮไอเยอะเลยเนาะ
ใช่
กินน้ำไหม จิบน้ำก่อนไหม เออ น่าสงสารนะครับ
<chuckles>
อา สรุป แล้ว แล้ว แล้วการมาเรียนคอร์สพี่เนี่ยมันมีอะไรที่บ้างที่เราประทับใจ แล้วแบบ เออ เราอยากแชร์ แล้วคิดว่ามันจะเหมาะกับน้องคนไหนบ้าง
อืม
จิบน้ำก่อนก็ได้นะจริง
คือข้าวอะชอบเป็น
ๆอืม
ไม่เป็นไร ไม่รู้ก็คือเหมือนตัวเองอะชอบแบบเคล็ดลับในการจำอะไรเงี้ยแบบบางอย่างอะค่ะอย่างอย่างเช่นที่เราจำไม่ค่อยได้เลยแบบว่าแบบอ่ะอย่างอย่างเช่นในคอร์สพี่ตูนจะมีแบบ get gap ใช้ metro อะไรอย่างเงี้ยเอามันเป็นเทคนิคแบบเนี้ยซึ่งแบบมันจะ
อืม
match กับตัวข้าวเองข้าวชอบจำอะไรแบบเนี้ยแล้วมันทำให้จำได้ง่ายค่ะ
หนึ่งคือชอบที่คอร์สพี่มีเทคนิคการจำ
เออแล้วมันทำให้เรา
อา
ใช่ มันทำให้เราแบบเออเข้าเข้าใจเนื้อหาด้วย เพราะตอนที่ไป elective อะเหมือนค่าแลบบางตัวเออตอนที่ยังไม่ได้มาเรียนคอร์สพี่ตูนก็ไม่เคยจำเลยอะแต่พอมาเรียนใช่ไหมมันมีบางอย่างที่ต้องจำไปเลยแล้วพอตอนที่ไป elective อะแล้วเหมือนแบบอาจารย์หมอเขามาแบบเคสนี้แลบออกมาเป็นอย่างเงี้ยคุณแบบต้องส่ง investigate อะไรเพิ่มแล้วมันผิดปกติยังไงแล้วคือแบบให้ diag โรคเลยตอนที่เราไป elective แล้วความที่เราแบบเหมือนจบต่างประเทศอะค่ะมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อใจในความรู้ของเราหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันเราก็เจอคนหลากหลายรูปแบบอะค่ะบางคนก็ให้กำลังใจแต่บางคนก็
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นไว้ทีหลังเอา
อาจจะให้แรงกดดัน
เอางี้ก่อนไอ้นั่นมันเป็น
ค่ะ
พาร์ต หลังเนาะ ข้าวเนาะ เราเอา เอาแค่ว่าเนี่ยประทับใจอะไรในคอร์สพี่ก่อนอะ
ค่ะ
ในแง่เนื้อหา
ก็
อะ หนึ่ง หนึ่ง คืออะ
เทคนิค
มันมีเทคนิคในการจำที่ง่ายขึ้น
<chuckles>
อะ แล้วมีอะไรอีกครับ?
อาแล้วก็เหมือนการสอนเนื้อหามันจะสอดคล้องกับการเฉลยข้อสอบอะค่ะคือข้อสอบอะมันบางเวลาที่เราไป save เฉลยฟรีมาอะบางทีมันเฉลยผิดอะค่ะแล้วมันทำให้เรามาดูแล้วแบบยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่เลยอะเออมันข้าวก็เลยดูแต่ของพี่ตูนเลยค่ะอันนี้ก็คือแบบเหมือนเข้าไปแกะเองอะเข้าไปดูเองข้อข้อสอบดูแค่สองปีสุดท้ายอะค่ะ แต่ว่าอัน part ที่เป็น organ ก็คือพี่ตูนแยก part ไว้ให้อยู่แล้ว มันจะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสาม ที่มันแยก part ไว้แล้วอะส่วน
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เราก็มาดูเพิ่ม มันก็จะครบ <coughs> ซึ่งข้อสอบหรือเนื้อหามันก็ซ้ำแบบมันก็ไม่ได้ซ้ำขนาดนั้นอะมันมันออกครอบคลุมทุกมิติอะ
โอเคแล้ว อืม คือชอบ ลมีส มีสไตล์การสอนอะไรอีกไหมที่ชอบ?
<coughs>
อืม
อ๋อบางทีเพื่อนก็จะมาขอแบบเออเทคนิคว่าเฮ้ยเรียนของพี่ตูนแบบเออเข้าใช้เทคนิคอะไรวะทำไมมันถึงมาผ่านรอบที่แบบทุกคนบ่นว่ามันยากหรืออะไรเงี้ยแต่ที่จริงไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยวันที่สอบเสร็จก็คุยกับพี่พี่ตูนเลยว่าเออแต่ข้าวรู้สึกว่าข้าวทำได้อะก็เหมือนที่พี่ตูนสอนเลยมันอยู่ในนั้นแหละแต่ว่าเราแต่ถ้าเราจะไปจำแต่แบบว่าแบบบางคนจะคิดว่าข้อเหมือนข้อสอบเก่าไหมอะไรเงี้ยเพื่อนข้าวอีกคนนึงก็จะถามว่า มันฉันจะจำข้อสอบเก่าไปอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้อะค่ะมันเหมือนเราต้องรู้ทุกอย่างแล้วพี่ตูนก็สอนครอบคลุมหมดแล้วอะถ้าเราจำไปแบบเราเราต้องเข้าใจมันไม่ใช่การจำมันนะคะเออถ้าเราเข้าใจมันอะมันก็จะเก็ตอืม
อืม พี่ พี่อยากถามเรื่อง coaching หน่อย คือคอร์สพี่นะ อีกอันหนึ่งที่พี่ทำนะ คือพี่ coaching เนาะ ซึ่งพี่ก็พูด coaching กับข้าวหลายรอบเนาะ ก็คือการสอนแนะนำวิธีการเรียนอะไรต่าง
ใช่ โอ้
ๆ นานา พี่อยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเจอพี่
ใช่ <chuckles>
กับหลังที่มาเจอพี่เนี่ย วิธีการเรียนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง และอะไรที่เราคิดว่ามัน มันแบบมันช่วยเราได้จริง
<coughs>
ๆ เลย เออ ไหนลองบอกแบบจากใจเลย
อ๋อ เหมือนแบบ
อืม
เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่เป็นแบบ
อืม
ทุกคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งเป็นคนที่ขยันมากแต่ทำไมแบบสอบไม่ผ่านวะสอบไปตั้งหลายรอบหรืออะไรเงี้ยเออคืออ่านจบอะแต่ที่บอกว่ามันไม่ได้อะไรเลยแล้วจะบอกพี่ตูนว่าข้าวอ่านจบแล้วนะแต่มันตัด choice มันก็ยังเหลือสอง choice ที่แบบไม่ get อยู่ดีอะไรเงี้ยเออแล้วพี่ตูนก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยฉันบอกให้แกทำโจทย์ไงเออแบบว่าทำทำโจทย์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำแค่แบบรอบเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะเออมัน มันเลยไม่เข้าใจ เรา เราเลยเหมือนเราไม่ได้ฝึกคิดอะ ไปอ่านแค่โจทย์กับคำตอบ ตอนแรกที่อ่าน อ่านหนังสือแบบเนี้ย คืออ่านแค่โจทย์แล้วก็คำตอบ ซึ่งมันก็จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเราไม่ทำโจทย์อะ เออ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกการคิด ไม่ได้ ไม่ได้ดึง
แล้วพอพอมาเรียนกับพี่แล้ว
ไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้อะ
พี่ คำแนะนำอะไรของพี่บ้างที่แบบ เฮ้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามาใช้แล้วมันได้ มันดีจริง ๆ เพราะพี่โคชเราไปตั้งเยอะ
ก็เรื่อง เรื่อง เรื่องการอ่านหนังสือ การทำโจทย์ แล้วก็ อ๋อ พี่ตูนก็จะพูดเสมอว่า อ๋อ ข้าวชอบเร่งตัวเอง เหมือนประมาณว่า เฮ้ย มันจะทันไหมเนี่ย เหมือนแบบมันไม่ทันแล้วค่ะพี่ตูน มันไม่ทันแล้ว หนูก็ต้องอ่านแค่นี้ อะไรเงี้ย แต่พี่ตูนจะบอกว่า เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับว่าแกทำช้าหรือมันเร็ว มันไม่ทัน มันเกี่ยวกับว่าแกได้พัฒ พัฒนาตัวเองใน ในทุกวันที่แกทำมันหรือเปล่า ทำให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าจะพูดกับพี่ตูนเสมอว่า มันเดือนครึ่งยังไงมันก็ไม่ทัน พูดกับพี่ตูน เนี่ย จนพี่ตูนบอกว่า ก็ทำให้มันเต็มที่อะ ทำเท่าที่จะทำได้ เอ่อ สุดท้ายก็แบบ ก็ ก็ดีใจมากที่ ที่ผ่าน ค่ะ
อืม
มันมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าตลอดเดือนครึ่ง ก็คือเครียด เครียดมาก อืม สุดท้ายแบบ
อือฮึ
เออ ก็ ก็ผ่าน อะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนวิธีการอ่านหนังสือ
คิด คิดว่าคอร์สพี่เนี่ยมันจะเหมาะกับน้องแบบไหน หรืออาจจะแบบเหมาะกับน้องแบบไหนเป็นพิเศษไหม
มัน
ก็คือถ้าน้องแบบ น้องบางคนก็จะแบบ เฮ้ย ยังไม่ต้อง คือมาฟังมาถึงตอนเนี้ย น้องหลายคนอาจจะคิดว่า เออ ต้องหาที่เรียนแล้วแหละ แต่อาจจะคิดว่า เฮ้ย หาที่ไหนดี หรือยังไงดี อย่างเงี้ย จะแนะนำกับน้องแบบนี้ยังไง?
<coughs> ก็เหมาะกับคนที่
เท่าที่เรา
เอ่อ อยู่เรียนต่างประเทศ อันนี้พูดตรง ๆเอ่อแบบเหมาะกับแพทย์ที่เรียนอยู่ต่างประเทศอะ
อืม
แล้วก็คนที่พื้นฐานไม่แน่น หรือว่าคนที่แบบ เอ่อ อ่านหนังสือไม่เป็นแบบข้าวอะ เออ จะบอกว่าข้าวก็เคยสอบ
อืม
เอาแบบตกวิชา Minor เหมือนกันนะคะ ตอนที่อยู่ที่นู่นอะ
อืม
เออ มันแบบไม่ได้ความรู้ห่าเหวอะไรเลย แบบตกวิชา Minor แต่ว่าก็ ก็เอาตัวรอดจนผ่านมาได้ เอ่อ ที่บอกว่าไม่เคยตก แค่ลืมไปว่าตอนเหมือนปี สอง อะตกไปตัวหนึ่งเป็น Parasite ใช่ แต่ว่าก็ ก็ผ่านมาได้ แบบไม่อยากให้ทุกคนท้อ เพราะว่าถ้าสมมุติเราทำเต็มที่แล้ว หรือบางคนมาเรียนติวแล้วอะ ไม่ว่าจะสถาบันไหนก็ตามเนี่ย แล้วไปคิดว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ผ่านเลยว่ะ หรืออะไรเงี้ย มันไม่ มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบมาเรียนแล้วมันผ่านเลย มันขึ้นอยู่กับเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนติวอะค่ะ เออแบบ
อืม
คือมันส่วนแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ถ้าเราอ่านหนังสือไม่เป็น หรือว่า
ไม่
จำแต่ข้อสอบ อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์
แล้ว แล้ว แล้วหมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าเรา อะ อัน หนึ่ง คือเรา ถ้าข้าวมีโอกาสย้อนไป ข้าวจะเลือกเรียนตั้งแต่ปีไหนอะ
แต่
ที่มหาลัยเนี่ย
ตั้งแต่ปี หนึ่ง เลย เพราะว่ามันมี Bio-Chem ใช่
ตั้งแต่ปีหนึ่ง เลย โอเค แล้วก็
อืม
ถ้าเกิดว่าต้องเลือกเนี่ย อ่า น้องบางคนเขายังตัดสินใจไม่ได้ เขาจะเลือก เฮ้ย สถาบัน เอ บี ซี ดี อ่า เขาจะเลือกยังไง น้องคนไหนที่น่าจะเหมาะกับคอร์สพี่ เราบอกว่าเหมาะกับต่างประเทศทุกคน อ้าว พี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าเหมาะกับคอร์สนี้ มันมีอะไรที่ต่างจากคอร์สอื่นหรือยังไง อันเนี้ยพอจะแนะนำได้ไหม?
คือส่วนใหญ่อะก่อนที่จะมาเรียนกับพี่ตูนอะค่ะ แบบดูของหลายสถาบันมากเลยนะ ที่แบบแจกฟรีอะ มันเยอะแยะมากมาย
อืม
ในยูทูบที่มีฟรีก็เยอะแยะ หรือแบบในจอดำที่เขาแจกกันใน ใน group ใหญ่อะค่ะ ก็มีหลายสะ สถาบันเลย เออ บางสถาบันเราก็รู้สึกว่ามันยาว
อืม
มันยืดเยื้อไป อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบมัน มันไม่ได้ คือแบบเคยอ่านไปสอบแล้วมันก็ไม่เก็ต อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ส่วนแบบ ก็รู้จักคนที่เรียนกับพี่ตูนหลายคน <coughs> คะแนนเขาสูงมาก ๆ อะ แบบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮหลายคนเลยเหรอ?
เราก็ไม่ได้ ใช่ หลายคน
อืม
อย่างเช่น เพื่อนสนิทข้าวอะค่ะ ก็แบบเหมือน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็เก่งอยู่แล้วด้วย
แล้วทำไมเราเราไม่ ทำไมตอนนั้นน่ะเราไม่ไปเรียนกับเขาเลยอะ
<coughs>
อ้าว เขาก็เรียนอยู่ เขาก็น่าจะแบบ เฮ้ยไม่เรียนกับพี่ติว
ตอนนั้นแบบ <chuckles> ตอนนั้นคิดว่าไม่เรียนดีกว่าเปลืองเงิน เสียดายเงิน
อืม
ใช่ ตอนนั้นแบบ เออ มันแพงจังเลย อะไร อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เสียดายเวลามากกว่า
แต่ตอนนี้ไม่ได้ ใช่
เออ
<chuckles> ตอนนั้นคิดว่า
คือ
เฮ้ย เรา เรา เราดูใน group ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนเอามาสรุปนี่หว่า อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเราอ่านสรุปของคนอื่นไม่รู้เรื่อง
เออมัน
เราต้องมานั่ง มานั่งเรียนเอง ได้ยินเองเลย
อืม อ่าแล้ว
อืม
เอางี้ประทับ พี่อยากรู้อีกอันหนึ่งคือไอ้ ส ตอน coaching อะ เราประทับใจอะไรในการ coaching ของพี่บ้าง มีอันไหนไหม เช่น อ่า เรา เฮ้ย เทคนิคการเรียนแบบนี้ เทคนิคการ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่จริงพี่ตูนน่ะจะแบบพิมพ์ไว้อะใน
นอกนอกจาก
ในคอร์สที่ให้ดูวิดีโออะอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเรามีเวลาขนาดนั้นน่ะ
อืม
มัน มันก็ดีเลย ก็อย่างที่บอกว่าแบบถ้ามัน ถ้ารู้ว่ามันแบบ เออ มัน มันโอเค อะไรเงี้ย ก็เริ่มตั้งแต่ตอนแรกก็คงดี เพราะว่าพี่ตูนจะ แพลน ช่วงเวลาไว้ให้เลยอะค่ะว่าควรอ่านแบบนี้แบบนั้น อะไรเงี้ย
อา
แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ
พี่จะมีแพลน เลยเขียน แพลน ให้ว่าให้เตรียมตัวยังไงเนาะ
<coughs>
อ่าแบบละเอียดเลย
ใช่แต่ว่าพี่ตูนก็จะบอกเสมอว่าแบบ เออ เรียนหมอมันไม่มีใครพร้อมตลอดหรอก มันไม่มีใครพร้อมหรอกข้าว แต่ทำให้มันดีที่สุด
แล้วแล้ววิธี
อันเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบ โอเคอะ
แล้ววิธีอ่านหนังสือของข้าวอะ
<coughs>
ก่อนที่จะมาเจอพี่อะ เราอ่านแบบเป็นพืดเดียวไม่ได้หยุดเลยเปล่า แล้วตอนหลังมาเจอพี่อะเออ
ใช่ ใช่เก็บรอบเก็บรอบ
เราเราเปลี่ยนวิธี เราเปลี่ยนวิธีอ่านยังไงบ้างหนังสือ?
ก็ทำตาม guideline ของพี่ตูนเท่าที่จะทำได้ แต่ตอนนั้นปรึกษาพี่ตูนว่า เฮ้ย พี่ตูนมันเหลือ แบบอ่านเหมือนเดือนครึ่งอะ แล้วข้าวเพิ่งแบบฝึกงานเสร็จอะ มันเหนื่อยมากเพิ่งกลับไทยอะค่ะ เออ แล้วแบบเหมือนพักไปแป๊บหนึ่งอะ แล้วค่อยมาเริ่ม มันเหลือเวลาแค่เดือนครึ่ง เออ พี่ตูนก็ ก็บอกว่าแบบทำโจทย์ก่อนเลย ปีล่าสุด สอง ปี อะไรเงี้ย เขาก็ทำตามอะ มัน มันก็ได้ผลนะ
อืม
คือไอ้ปีล่าสุดมันก็ออก มันก็ออกครอบคลุมอะหมายความว่าปีที่แล้วมันอาจจะเอา choice เอาเอาโจทย์มาเป็น choice ปีนี้เอา choice มาเป็นโจทย์อะไรเงี้ยมันก็วนอยู่แค่นั้นนะคะใช่ถ้าถ้าดูของพี่ตูนครบ
โอเค ได้
อืม
โอเคเนาะ ก็ขอบคุณมาก
แต่ฟังออร์แกนครบอยู่ค่ะ
ขอบคุณน้องข้าวมากเนาะใน session แรกนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เนี่ยลองไปรวบรวมนะครับเนาะ เราก็ได้คุยกันหลายอย่างเนาะที่เกี่ยวกับการเตรียมสอบเตรียมตัวอะไรทั้งหลายอย่างนะครับเนาะก็ขอบคุณข้าวมากเดี๋ยวให้เขาพักกินไอ้ดื่มน้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มอีก session หนึ่งนะครับ
ค่ะต้องต้องปิดไมค์ก่อนป่ะพี่ตูน